นี่กลับมากับช่อง Fatimee Channel อีกแล้วนะทุกคนวันนี้ฟาติมีมีคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆสั้นๆ real ๆ ให้ทุกคนได้มาดูกันนะครับ กับคลิปนี้นะ ก็ถ่ายกับฟาดิซ่า ก่อนที่มาเริ่มทำคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Fatimee Channel ด้วย และถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ทำคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย แต่ก่อนที่จะให้ทำคลิปนี้ยังไม่ได้บอกเลยว่าจะทำคลิปอะไร คลิปของวันนี้ก็คือ เราจะมาให้ซาซ่าเลือกเสื้อให้ฟาติมี ก่อนนอนเนี่ย คือเราอาบน้ำแล้วใช่ไหมแล้วก็แบบไม่รู้จะใส่เสื้ออะไรดีอ่ะ คือไม่รู้อ่ะแบบ เลือกเสื้อเองมันก็เบื่อเพราะว่าเราไม่มีแฟชั่นในหัวแล้ว ก็เลยอยากจะลองดูบ้างว่า น้องๆ พี่ๆ อยากให้ตัวของเราเนี่ย ใส่ชุดแฟชั่นไหน แบบไหนร่างอะไรยังไงแบบไหน แต่ว่าเขาจะยื่นมาให้เราเขาจะเป็นคนเลือก แล้วก็เขาจะให้เราเลือกว่าจะเอาซ้ายหรือขวา โอเคไหม แล้วเราจะเริ่มจากคนแรกเลยซาซา
ฮะ
โอเคไหมซาซาปิดตาก่อน จ้า เดี๋ยวฟาติมีจะหาเสื้อ ที่จะให้ฟาริซ่าเลือกว่าจะเอาซ้ายหรือขวา แล้วก็กางเกง เพราะตอนนี้ซาซามีผ้าปิดอยู่เพราะว่าซาซายังไม่ได้ใส่เสื้อ
เอ๊ะกะยะ
โอเคทุกคนเราดูกันว่าเป็นยังไงไปเลยไป
กะหิง กะโก้
โอเคทุกคนฟาติมีได้แล้ว ว่าจะให้ซาซาใส่เสื้ออะไรใส่ปิดตาก่อนนะ โอเคไหม มาเดี๋ยว ตั้งกล้องต่อตั้งกล้องก่อน นี่มาซาซา ขยับมาอีกขยับมา โอเค เลือกนะถ้าชี้นะว่าจะเอาไปตาก่อนไปตาก่อนไปตาก่อน จะฝั่งนี้หรือฝั่งนี้นะเอ้ยหาของนู้นเอาฝั่งนี้หรือฝั่งนี้นะโอเคไหมโอเคมาปิตา มา อ่ะเสื้อก่อนจะเอาฝั่งไหน
แค่นี้
เดี๋ยวนิดนึง ข้างไหน ข้างนี้เอาไปเดี๋ยวปิดตาก่อน ต่อไป กางเกง เอาปะ จะเอากางเกงแบบไหน
อย่างนี้
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อกี้คุยกับใครไม่รู้ เดี๋ยวคุยกับฟเดีย มา เอาฝั่งไหน โอเค เสร็จแล้วปะตา นี่คือเสื้อที่ซาซ่าต้องใส่ในวันนี้อาซ่าไปแต่งตัวเลยไป
ไปแต่งตัวที่ดู
ไปใส่เสื้อตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวก็จะซาซ่าเลือกเสื้อต่อ โอเคไหม โอเคเดี๋ยวพอซาซ่าแต่งตัวเสร็จเดี๋ยวจะให้ซาซ่าเลือกเสื้อให้ฟาติมีต่อแล้วก็มาดูว่าซาซ่าเนี่ยจะเลือกเสื้ออะไรให้ฟาติมีแล้วจะดูว่าแฟชั่นของฟาติมีจะเป็นยังไงให้เด็กเลือก
ก้าทำไมมันมีกางเกงสองอัน
แค่สองอันเหรอเอานี่ เอานั่นกลับมาไม่ใช่ นี่ ที่เธอเลือกก็ต้องเอาที่เธอเลือก
บอกได้เลยกะ
นี่ เสร็จยังเร็วๆเร็วๆค่ะ
บอกได้เลยแต่ก็จะเอากางเกงนี้เหรอ
อย่าช้านะคะ
นี่เหรอ
อุ้ยเชี่ยตกใจ กล้องพลิกไหมอ่ะ ฝั่งไหนวะ ฝั่งไหนวะ
คันนี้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 
ฝั่งนี้เหรอ ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้อ่ะกล้องพลิกอยู่ฝั่งไหนวะไอ้คลิปจะบอกกันว่าถ้าคลิปนี้ กล้องพลิกก็ ขอโทษ ว่าเมื่อกี้ ทุกคลิปเราที่ลงคลิปอะโอ้โห กล้องมันชอบพลิกอย่างนี้มันชอบตกตลอดแล้วก็เราก็ไปดูว่า กล้องมันอยู่ฝั่งนี้หรือว่า ฝั่งนี้อะ มันอยู่ฝั่งนี้วะ ฝั่งไหนวะทุกคน เอาจริงๆนะถ้าคลิปนี้กล้องพลิกอีกก็ ต้องขออภัยด้วยแล้วกันทุกคนเพราะไม่อยากให้มีอีกแล้วนะกับเรื่องนี้ นะแล้วก็ไปดูว่าซาซ่าจะเป็นไง ไปใช่ไม่ใส่เสื้อไป ก็จะดูว่าซาซ่าจะเลือกเสื้ออะไร
แล้วก็คราวนี้มาถูกไหม
ให้ฟาติมีกัน
กาว่าจะมันอยู่ไหม
ก็อย่าลืมกดตามด้วยแล้วกันนะ
กะ
ใส่ โอมานะซูเปอร์แมน ทุกคนเดี๋ยวระหว่างรอฟาติซ่าเดี๋ยวฟาติมีมีได้จะแบบ จะบอกทุกคนนะ ใครอยู่ภาคใต้บ้างซ่าปิดประตูหน่อย ซ่าปิดประตูหน่อย ปิดประตู ใครอยู่ภาคใต้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้บ้างแบบสามจังหวัดเช่นปัตตานียะลานราธิวาสหรือภาคใต้นะถ้าอยู่ภาคใต้ก็ น้ำท่วมไหมที่นั่นน้ำท่วมไหมถ้าน้ำท่วมก็ บอกได้เลยนะว่าน้ำท่วมเพราะว่า จะได้บริจาคบ้างไม่ให้บริจาคให้กับทางจังหวัดนั้น แล้วก็ถ้าถามว่าฟาติมีน้ำท่วมไหมท่วมถึงหัวเข่ามันเข้าใต้ถุน
ก็เสร็จแล้ว
บ้านฟาติมีด้วยนะที่ฟาติมีชอบไปถ่ายคลิปแต่ก่อนอะ
ก็เสร็จแล้ว
แล้วก็แบบโอ้ไม่ไหวจริงๆอะเพราะว่าหนักเหมือนกันแต่ว่ามันก็ดีเพราะว่าจะเล่นน้ำอะแต่ว่าครอบครัวที่เสียชีวิตหรืออะไรไง หรือประสบภัยน้ำท่วมแบบหนักๆจริงๆถึงอกถึงอะไร
กาฉันบอกว่าไงสวยแล้วฉันเสร็จแล้ว
ก็ ขอโทษด้วยแล้วก็ขอ
กา
ให้กำลังใจกับทุกคนด้วยนะกับทุกคนอ่ะนี่ได้ยัง
ฉันเสร็จแล้ว
ได้แล้วสวยมากเลยนี่ ต่อไป ซาซ่าต้องไปเลือก เสื้อกับกางเกงให้กับกะเดี๋ยวก็จะปิดตา ไปเลือกเลย ถ้ากล้องพลิกก็ขอโทษนะทุกคนเพราะว่าเราตั้งกล้องที่ตั้งกล้องมันดูไม่ค่อยได้เท่าไหร่ไม่ค่อยสำเร็จเหมือนกับยูทูบเบอร์คนอื่น
ตาเร็วๆนะ
ถ้ากล้องพลิกก็ ตั้งเป็นแนวนอนนะ
เร็วเร็วปิตา
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาเลือกเลยเลือกเลย วิธีแก้นะเมื่อโทรศัพท์เราตกหรือว่ากล้องพลิกของถ้าคนดูคลิปฟาติมีแล้วก็คลิปฟาติมีกล้องพลิกเนี่ยวิธีแก้ง่ายให้ทุกคนทำนะไม่ต้องให้ฟาติมีถ่ายใหม่คือกดไปที่แนวนอนแค่นี้เอง คุณก็จะดูแบบสบายๆไม่ต้องหันกล้องอย่างนี้มันจะตายเอา <laughs> มาตอนฟาติซ่าเลือกให้กันเลย
เลือกอะไรนะ
เอาแล้วเหรอมาเลยมาเลย
ซ้ายหรือขวา
อันเนี้ย
ไปชุด
กดแล้ว
ซ้ายหรือขวา
เนี่ย
ไม่มี
ไม่มีกางเกงหากางเกงอีกเร็ว มีกางเกงอีกข้างในนั่นหาดีๆ เอากางเกงอื่นมาเอากางเกงนี่ขาด เกงที่พอดี
กางเกง
ซ่าเลือกให้เมื่อกี้เกงเราใช้กับสีดำอะเกงนั้นมันขาดใช้ไปเดี๋ยวมันเนี่ยมันแล้วก็มันแหกตรง อวัยวะเพศด้วยไม่ดีไม่ดีพูดคำหยาบนะคะแต่พวกเขียนต้องคลิปปะเนี่ย
เสร็จแล้ว
เฮ้ยไปตาก่อน
เอาอันนี้ก็เอาใหม่
เอาอะไรเลยเหรอ ไปเลยไปเลยและอันเนี้ย ที่จะเอาเสื้อกับเสื้อเสื้อกับเสื้อ โอเคไหมไปเอากางเกงมาอีกอันหนึ่งกางเกงสีเทากางเกงสีเทากางเกง ได้แล้วมาได้แล้ว มา ดูอีกได้แล้ว อ่ะเอาให้อากาศเลือกเสื้อเอาสลับกันเลย เด็กไม่รู้เรื่องอ่ะ
ซ้ายหรือขวา
เอา ฝั่งนี้อยากได้เสื้อสีฟ้า
ได้เสื้อสีแดง
บอกทำไมคะ ต่อไปไปไหน
<laughs> ซ้ายหรือขวา
ฝั่งนี้
กางเกง
โอ้ยเก่งนี่อ๋อ
แต่ว่าไอ้นี่ได้กับเสื้อกับกางเกง <laughs> ไม่ถึงตัวปะ
<laughs> ไปเก็บเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวฟาติมีไปแต่งตัวกันก่อนแล้วกันแล้วมาดูว่าแฟชั่นที่น้องเลือกให้มันจะเป็นยังไง เหมาะจริงๆเลยกับแฟชั่นที่เลือกให้อ่ะเพราะว่า ชุดสไตล์แบบเนี้ยมันก็ฟาติมีก็ใช้อ่ะแต่ว่าแบบ ฟาติมีไม่ชอบใช้เสื้อพวกนี้อ่ะตอนกลางคืนมันแบบรู้สึกว่าร้อนอ่ะเลยชอบใช้ กางเกงขายาวแหละแต่ว่าแบบอื่นแล้วสกอตบางๆดีๆสบายๆกับกางเกงเสื้อขาสั้นนะ เดี๋ยวฟาติมีไปแต่งตัวกันดีกว่าไป let's go baby come on you ไป กลับมาแล้วทุกคนโอ้โหนี่สมมติคงเปลี่ยนไปเลยวันนี้ กลับมาแล้วทุกคนกลับวันนี้นะกลับแต่งตัวดู นี่ ดูเลย
ต่อกันถ้าไม่อยากขายคลิปเรากันแล้วก็จับ
เฮ้ สไตล์การแต่งตัวแบบใหม่ นี่คือแฟชั่นที่ฟรีไม่ได้เลือกนะทุกคนแฟชั่นเนี่ยน้องๆเลือกทั้งนั้นเลย แล้วก็แฟชั่นของฟาซ่าเนี่ยก็ไม่ได้ฟาซ่าเป็นคนนี้ทำเองเลยทุกคน แล้วมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามฟรีมีแล้วกัน แล้วก็ขอบคุณจริงๆจากใจ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์บ้าง บอกกี่คลิปแล้วว่ากดไลค์ให้กดไลค์ เดี๋ยวจะหานะ ใครที่ดูแล้วไม่กดไลค์เดี๋ยวโดนทืบนะ เดี๋ยวไปหาที่บ้านเลยนะ โอเคไหมใครที่กดติดตามเอ้ยใครที่ดูคลิปแล้วไม่กดติดตาม ใครที่ดูคลิปแล้วไม่กดไลค์กดกระดิ่งอ่ะตามไปถึงบ้านเลยนะ โอเคไหมโอเคไหมโอเคไหม โอเค โอเค I'm so sorry โอเคทุกคนนี่คือสไตล์แบบไหนทุกคน แล้วก็เกมเกมนี้ทุกคนสามารถไปเล่นกับน้องๆ พี่ๆ หรือครอบครัวของตัวเองได้ที่บ้านเลยทุกคนนะที่บ้านนะก็มีการเล่นแบบนี้ได้ แล้วก็จริงๆอ่ะฟรีมีจะหาวิธีการแกล้งฟรีซ่าหลายๆแบบ แบบว่าหาเสื้อแปลกๆหรือกางเกงแปลกๆให้ซาซ่าแต่ว่าซาซ่าไม่มี แต่ว่าก็ดีนะ แต่ว่ามันไม่ใช่สไตล์ของฟาติมีตอนกลางคืนอะคือประเภทของฟาติมีก็คือมันมีสองประเภท ประเภทแรกก็คือ <coughs> คนเราอะมีแฟชั่นแค่หนึ่งประเภท ก็คือหนาวยืดอะไรประมาณนี้ แต่ฟาติมีสองประเภท กลางวันต้องอีกแบบหนึ่ง กลางคืนต้องอีกแบบหนึ่ง แต่นี่มันสลับกัน กลางวันฟาติมีชอบใส่แขนยาว กลางคืนชอบใส่แขนสั้น กลางวันชอบใส่กางเกงวอร์ม กลางคืนชอบใส่กางเกงสก๊อตมากกว่า เป็นธรรมชาติของทุกๆคน แต่ว่าฟาติมีไม่รู้ว่าทุกคนมีสไตล์แฟชั่นหรืออะไรแบบไหน ก็ถ้าคุณอยากเล่นเกมแบบนี้สนุกแบบนี้ ก็อย่าลืมติดตามช่อง Fatimee Channel ไว้ เพราะฟาติมีจะพาทุกคนมารู้จักเกมใหม่ๆ เกมที่ทุกคนไม่เคยเล่น เกมสมัยเด็ก เกมสมัยเด็กนะทุกคนโอเคถ้าทุกคนไม่อยากไปอะไรก็เลยแค่นี้แหละนะ ไม่อยากพูดอะไรเยอะแล้วเพราะว่าภูมิแพ้ คือทุกคนไว้เจอกันใหม่ทุกคนไว้เจอกันคลิปใหม่บ๊ายบายอย่าลืมติดตามด้วยแล้วกัน แล้วก็อย่าลืมเอาไปเล่นเกมนี้ไปเล่นด้วยกัน แล้วก็ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าเกมสมัยก่อน หรือเกมอะไรต่างๆที่คุณไม่เคยเล่นเนี่ยอยากจะรู้อยากจะเล่นยังไงอยากจะเล่นบ้าง ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Fatimee Channel ไว้ แล้วก็เดี๋ยวฟาติมีจะพาทุกคนมาเล่นเกมนี้ด้วยกัน แล้วก็คุณจะได้รู้จักเกมใหม่ๆด้วยแล้วกันนะคุณจะได้เล่นเกมแบบออกแรงมีเหงื่อหน่อย นอกจากเล่นเกม Free Fire เล่นเกมที่มันต้องใช้หน้าจอทุกคนไว้เจอกันใหม่ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง Fatimee Channel ด้วย สวัสดีค่ะ Fatimee Channel.